สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในเดือนมิถุนายนนี้พิเศษเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของผมเนาะก็เลยให้ราคาพิเศษลดให้2ต่อต้นเดือนกับปลายเดือนนะครับปลายเดือนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่15คือวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่25มิถุนายนวันที่25มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายครับ add LINE ID มาถามค่าครูได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการเงินหรือภพเรือนกระดุมพระนะครับกระดุมพระเนี่ยแปลว่าความเป็นเศรษฐีหมายถึงการเก็บสะสมนะครับ ตนุราศีตุลอยู่ทางทิศตะวันทิศใต้ได้ทางราศีลัคนาชัดจุดเดียวกันครับตนุราศีตุลตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ต้องบอกไว้ก่อนว่า EP นี้เป็น EP ที่2นะครับใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกย้อนกลับไปฟัง EP แรกหรือใครมีดาวการเงินสถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอริก็ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าเราทำไปแล้วเนาะแต่ EP นี้เป็น EP ที่2เป็นการพยากรณ์ดาวการเงินสถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศที่ดาวสถิตเรื่องของการเงินกันครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูการเงินก่อนการเงินเป็นดาวอังคารอังคารเนี่ยใช้เวลา1เดือนครึ่งต่อ1ราศีย้ายราศีนะครับก็ใช้เวลา1เดือนครึ่งเดือน1เดือนครึ่งไปเรื่อยๆนะครับเป็นปีครึ่งเนาะก็จะครบรอบที่เดิมทีนี้ดาวการเงินเป็นดาวอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์แปลว่าได้ยากคนราศีตุลได้เงินยากนะครับเพราะเป็นดาวอังคารที่แปลว่าดาวแห่งการ action ซึ่งต่างจาก ตัวตนที่เป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์มันสมบูรณ์แบบในตัวเพราะดาวศุกร์มันคือความสุขแต่ดาวอังคารมันคือความ จะว่าความสุขก็ว่าได้แต่มันต้องทำหมายถึงว่า ความสุขนั้นได้มาจากการไขว่คว้าแต่ไม่ได้หมายถึงได้มาโดยง่ายนะครับได้มาโดยการไขว่คว้านะครับดังนั้นต้องทำครับต้องลงมือทำอังคารเป็นดาว action ต้องทำ ทีนี้ดาวอังคารไปสถิตในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาราศีเกิดอยู่ในเกณฑ์ลัคนาซึ่งจะดีเพราะได้ตำแหน่งเกษตรด้วยแปลว่าดี2ตำแหน่งเลยนะทั้งกระดุมพระเป็นภพเรือนที่ดีเข้าสู่เรือนภพที่ดีและเป็นเกษตรด้วยก็เลยได้ดี2ตำแหน่งดาวกระดุมพระสถิตเรือนปัตตนิเป็นเกษตรแปลว่าการเงินวิ่งก็หาปัตตนิปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนการเซ็นสัญญาและรวมถึง คู่กรณีและคู่ศัตรูได้ด้วยนะครับถ้าสัมพันธ์ร้ายจะเป็นคู่ ศัตรูกับคู่กรณีคู่กรณีหมายถึงอย่างเช่นรถเฉี่ยวกันชนกันก็เกิดกรณีเกิดขึ้น คดีความเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของดาว เขาเรียกว่าศัตรูเนี่ยก็หมายถึงเป็น ดาวศัตรูกัน ดาวคู่ศัตรูมาสถิตหรือเล็งกันก็จะเกิด ศัตรูได้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นทีนี้เมื่อการเงินไปสถิตในเรือนปัตตนิจะมีคำพยากรณ์2แบบที่ดี1คือเราเอาเงินไปเปย์คู่อันเนี้ยแค่ 10-20% ส่วน 70-80% ที่จะได้เนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงกระดุมพระวิ่งเข้าหาเรือนปัตตนิเข้มแข็งเป็นเกษตร ก็จะหมายถึงคู่เรามีเสถียรภาพด้านการเงินที่ดีแล้วก็เล็งมาที่ดาวประจำตัวหมายถึงว่าเรือนประจำตัวแล้วมันเป็นดาวเกณฑ์ลัคนาทั้งคู่ด้วยมันก็เลยทำให้ได้ผลดีแปลว่าคู่เอาเงินไปเรา ส่วนมากเป็นลักษณะนี้กันมากกว่านะครับ แต่ต้องเรามัดระวังอย่างหนึ่งเมื่อดาวปัตตนิแข็งดาวปัตตนิแข็งมีด้านดีและด้านเสีย ถ้าด้านดีดีเรื่องคู่ถ้าด้านเสียเสียเรื่อง ศัตรู อุปสรรค ที่มาจากคนอื่นเนี่ย มันพุ่งทะยานมาถึงตัวเราด้วยความที่เราไม่รู้อิโนอิเน่ครับ เราก็ต้องไปรับแต่ภาระหรือวุ่นวายกับตัวเขาทำให้เราต้องแบบเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นอันเนี้ยเราต้องดูที่ตัวเองก่อนว่าดาวศุกร์เข้มแข็งในดวงชะตาไหมถ้าอังคารเข้มแข็งแต่ดาวศุกร์อ่อนอันเนี้ยเต็มตัวนะครับคือเราเจอแต่เพศแต่ภัยนะครับมีคนช่วยเหลือครับแต่ก็มีคนเอาเปรียบเหมือนกันนะแต่ถ้าเราเข้มแข็งอังคารเข้มแข็งโอเคอย่างน้อยยังต้านรับกันได้แปลว่า เราก็ยังมีของดีเราก็ยังมีกำลังเราก็ยังพอจะนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังพอได้อยู่นะครับในการต่อต้านไม่ถึงกับอ่อนจนเกินไปคือดวงอ่อนไปแล้วมันไม่ดีครับโดยเฉพาะดาว ประจำตัวคือดาวศุกร์ไปกุมกันกับดาวอังคาร ศุกร์กับอังคารกุมกันมันก็ดูดีนะครับเป็นคู่มิตรแต่มันเป็นคือไปอยู่ในเรือนเขาก็ยอมเขาอะต้องยอมเขาเขาให้ผลประโยชน์แต่บางทีเขาซ้อมนะเขานู่นนี่นะนี่นั่นนะอะไรเงี้ยคือเขาเกื้อหนุนผลประโยชน์เรื่องการเงินครับความรักก็ดูเหมือนจะดีแต่มันดีด้วยตัวเราแต่คนอื่นอาจจะมีปัญหาด้วยเพศตรงข้ามเช่นตัวเราเป็นหญิงถูกปะเราไปอยู่ในเรือนชายเรือนตรงข้ามคือชาย เขาคู่ครองเราดีอ่ะผู้ชายคนเดียวอ่ะดีนอกนั้นอาจจะแข็งมันอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่เราด้วยความที่มี ความเข้มแข็งกว่าเราไงอะไรประมาณนี้และยิ่งเป็นผู้หญิงก็อ่อนแอกว่าผู้ชายอยู่แล้วยิ่งไปยืนอ่อนกำลังในเรือนผู้ชายอีก เราก็จะได้เสียเปรียบแล้วทีเนี้ยนะครับก็ระมัดระวังนะครับมันก็คืออย่ามองตีความไปด้านเดียวจนเกินไปเพราะอย่างน้อยมรณะก็ปัตตนิดาวศุกร์เนาะ มรณะปัตตนิก็คือพูดง่ายๆว่า มันก็มีปัญหาอยู่มีความทุกข์ใจอยู่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีทุกเรื่องมันอาจจะดีเรื่องเงินแต่เรื่องความทุกข์อ่ะมันก็มีดังนั้นเนี่ยอาจจะเหมือนเปย์เราก็จริงแต่เขาแอบ คือเขาอาจจะบอกตรงๆเลยว่าฉันมีกิ๊กนะอย่างเงี้ย เราก็ต้องรับให้ได้เพราะเขาก็เปย์เราอยู่ เราก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่แค่ ก้มหน้าก้มตารับกรรมไปนะครับอะไรแบบนี้ก็มีมันดังนั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะอ่ะทีนี้ดาวคือมาปรึกษาดวงส่วนตัวดีกว่าถ้าใครมีปัญหานะครับทีนี้เรามาดูกันที่ดาวการเงินไปสถิตในเรือนมรณะอันนี้ระวังคือมีอยู่2จุดเท่านั้นที่ต้องระวังคือมรณะกับวินาศเนาะมาถึงคลิปนี้นะครับคลิปที่แล้วมีภพเดียวคืออริแต่ภพนี้ คลิปนี้มี2ภพก็คือมรณะกับวินาศการเงินไปเป็นประอยู่ในเรือนมรณะ แต่เป็นราชาโชคด้วยก็ถือว่ายังดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็มีข้อเสียด้วยเพราะเป็นประ ประแปลว่าคนอื่นมรณะเสียใจเพราะคนอื่นคนอื่นทำครับแต่ละราชาโชคก็หมายถึงได้จากคนอื่นเหมือนกันแต่มันอาจจะมีความทดแทนกันหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เป็นเนื้อหาของคนแต่ละคนมันมีการกระทำเข้าไปร่วมด้วยคือคุณเนี่ยรู้ตัวดีที่สุดตามจริงนักโหราศาสตร์เนี่ยพอรู้พอจับใจความได้แต่ไม่รู้ทั้งหมดและไม่รู้จริงต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้จริงเพราะ คุณเนี่ยรู้ดีที่สุดเพราะคุณเป็นคนลงมือทำถ้าหากคุณบอกว่าคุณไม่รู้แล้วพวกเราจะรู้ได้เหรอไม่มีทาง เจ้าชะตาทำยังไม่รู้แล้วใครจะรู้ล่ะครับถูกป่ะครับอย่าคิดว่าหมอดูรู้ทุกเรื่องไม่ใช่ครับหมอดูรู้แค่กว้างๆแต่ไม่สามารถจะจำเพาะเจาะจงได้บางคนเนี่ยอาจจะแบบเดาดูอ่ะถูกบังเอิญว่าถูกอย่างเงี้ยเพราะเขาอาจจะมีประสบการณ์เยอะเลยเดาถูกอย่างเงี้ยครับ อย่าลืมนะการพยากรณ์คือการเดาพยากรณ์คือการเดานะครับเหมือนพยากรณ์กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยครับก็คือการเดา พูดง่ายๆภาษาบ้านๆเรียกว่าเดาแต่เดาแบบมีหลักการด้วยบนสถิติโอเคนะมีขอบเขตมีสิ่งที่เราเดาเหมือนเอาเป็นว่าเดาแบบไม่มั่วแล้วกัน แต่คนอื่นเวลาคนเราไม่ได้เรียนโหราศาสตร์จะเดาแบบมั่วๆแต่หรือบางคนอาจจะไม่เดามั่วก็ได้อย่างเช่นความน่าจะเป็น ใช้จิตวิทยาอย่างเงี้ยมันก็ยังพอมีขอบเขตมีความน่าจะเป็นได้อยู่แต่คนบางคนเดาล้วนๆนะครับอย่างเช่น เอาเป็นว่ามันมีเดาล้วนกับเดาแบบมีหลักการแต่โหราศาสตร์เดาแบบมีหลักการอยู่บนสถิติแต่อย่าลืมนะสถิติของคนอื่นไม่ใช่ของเธอเราก็เลยไม่สามารถรู้ได้ 100% เราไม่ได้อยู่ใต้เตียงคุณเนาะเราไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลยแล้วบอกว่าจะรู้เรื่องราวทุกอย่างในชีวิตของคุณมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจป่ะครับกรุณา make sense ตรงนี้ด้วยนะcommon sense ง่ายๆอ่ะ make sense นิดนึงนะครับอย่าไปอะไรมากมายกับวิชานี้จนเกินไปอย่าไปหลงงมงายจนเกินเหตุอย่าคิดว่ามันแม่นซะจนแบบ ตาเห็นน่ะมันไม่ใช่ครับคุณกำลังหลงละคุณกำลังหลงกับราหู ราหูเนี่ยมันทำให้หลงวิชาเนี่ยเป็นวิชาลึกลับเป็นราหูครับ ไม่ได้หมายถึงว่า ราหูเพียวๆนะแต่มันหมายถึงพฤหัสด้วยที่หมายถึงตำรับตำราการสืบทอดการสอนมันยังมีอยู่อย่าลืมนะว่าดวงเมืองไทยอ่ะ ก็อยู่ในโหราศาสตร์เหมือนกันนะครับเขาเข้าไปบรรจุอยู่ใน พระราชวังเลยนะวิชาเนี้ยเป็นอะไรที่แบบ กษัตริย์ต้องเรียนนะครับในสมัยก่อนนะกษัตริย์ต้องเรียนดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิชาที่มันไก่กานะครับเป็นวิชาสูงส่งนะจะบอกต้องบอกไว้ก่อนแต่คนเราอ่ะมาทำให้มันแปดเปื้อนเองนะครับประมาณนั้นอ่ะต่อนะครับ กระดุมพระมรณะมันหมายถึงมีแต่ค่าใช้จ่ายรั่วรั่วรั่วแล้วก็รั่วนะครับรั่วไหลไปหมด แล้วมันรั่วไปกับอะไรรู้ไหมครับสิ่งที่ไม่จำเป็น กระดุมพระมรณะเสียหายเรื่องการเงินไม่ได้แปลว่าเราหมดคืออย่างน้อยบางคนสุรุ่ยสุร่ายสุรุ่ยสุร่ายยังได้ของมาใช้ที่ถูกใจฉันถูกใจฉันซื้อฉันพอใจจะซื้อ แต่กระดุมพระมรณะไม่ใช่ครับกระดุมพระมรณะคือเรื่องที่ต้องจ่ายเรื่องที่ไม่ได้อยากจ่ายเลยแต่ต้องจ่ายอ่ะเพราะมีเรื่องเสียใจด้วยไม่ได้ถูกใจนะครับคนซื้อ คนซื้อสุร่ายยังได้ของถูกใจแต่คนคนนี้ไม่ได้ของถูกใจนะจะบอกให้นะครับต้องจ่ายไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่เรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยน่าสงสารคนได้กระดุมพระมรณะนะครับข้อดีเอาข้อดีของกระดุมพระมรณะคืออะไรอยากจะบอกว่ามีแต่ข้อเสียเหรอข้อดีก็มีก็คือขายของมือสองเกี่ยวข้องกับของมือสองอะไรพวกนี้จะดีทำเกี่ยวข้องกับอาชีพการแก้ไขการอยู่ไม่เป็นที่กันได้ดีต่างถิ่นแดนไกล กระดุมพระมรณะได้ดีเรื่องมรดกแต่ไปดูลาภะด้วยลาภะสัมพันธ์กับมรณะไหมกระดุมพระไหมถ้ากระดุมพระกับมรณะสัมพันธ์กับลาภะมันก็จะอย่างน้อยยังได้มรดกข้อดีแต่ถ้าคุณไม่สัมพันธ์กับภพลาภะเต็มตัวคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้หรอกนะครับก็เอาเป็นว่ามันจะเรื่องจ่ายอย่างเดียวเลยนะครับวิธีการแก้คือเอาไปซื้ออสังหาไปลงในอสังหาแล้วก็ปล่อยเช่าก็ได้ครับต่อไปสุภะกระดุมพระเป็นเรือนสุภะอันเนี้ยดีเพราะว่า สุภะคืออย่างนี้ผมจะเล่าข้ามกระโดดมาเป็นกัมมะก่อนนะเพราะ3ราศีนี้เป็นราศีที่เชื่อมโยงกัน อันดับแรกอยู่ที่กัมมะเดี๋ยวค่อยไปสุภะต่อ กัมมะคือการเงินกระดุมพระสถิตเรือนกัมมะแปลว่าคนคนนี้โฟกัสปัจจุบันทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่ คือพูดง่ายๆว่าขยันน่ะทำดีมีผลคนเนี้ยทำดีมีผล หว่านพืชหวังผลผลก็ได้ตามเช่นนั้นตามปัจจุบันปัจจุบันคือจุดที่หมายถึงจุดการกระทำ อันนี้คือจุดจอมฟ้าในทางโหราศาสตร์เรียกว่าจุดจอมฟ้าจุดจอมฟ้าหมายถึงว่า จุดสูงสุดใน ชะตาชีวิตของคนเราคือตามจริงมันจะมีภพสุภากับภพกรรมะหมายถึงการกระทำจะไปก่อเกิดผลประโยชน์ในอนาคตและไปเกี่ยวพันกับคนส่วนใหญ่ด้วยในภพกรรมะเนี่ยบางคนเป็นภพสุภะแต่ผมยังได้กรรมะส่วนใหญ่เป็นกรรมะส่วนน้อยได้สุภะจุดจอมฟ้าตรงนี้หมายความว่าเมื่อดาวไปสถิตจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนหลายคนแต่พอเป็นดาวการเงินไปสถิตก็แปลว่าเราจะได้เงินจากคนพวกนั้นแหละครับ เข้าสังคมเจอสังคม ไปเกี่ยวพันกับคนก็จะได้เงินแต่ก็หมายถึงการงานด้วยคนคนนี้ปลูกพืชหวังผลได้เช่นนั้นทำสิ่งใดได้เช่นนั้น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะว่ากรรมมาคือกรรมกรรมคือการกระทำผลแห่งการกระทำคือการกระทำดังนั้นการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดังนั้นเนี่ยการกระทำก็จะหมายถึงกรรมตอบสนองอย่าง รวดเร็วนะครับเพราะมันเป็นปัจจุบันเป็นภพปัจจุบันนะครับหมายถึงปัจจุบันเสมอนะจำไว้ภพกรรมะคือปัจจุบันเสมอในเมื่อหว่านพืชหวังผลเสร็จแล้วปุ๊บไปดูกันต่อที่ภพสุภะใครที่มีกระดุมพระไปสถิตในเรือนสุภะหรือเรียกว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยไม่มีตำแหน่งแต่ตำแหน่งนี้มันเป็นนิดนะต้องเหนื่อยกว่าปกติหน่อยนะครับและการงานจะแปลกๆกว่าชาวบ้านแต่พออยู่ในเรือนสุภะเนี่ยจะได้ลาภได้ผลในเรื่องของการเป็นนามธรรมนามธรรมเนี่ยหมายความว่า พูดง่ายๆว่าพอปลูกพืชหวังผลถูกไหมหว่านพืชเมล็ดไปแล้วมันโตขึ้นมาแล้วไงอันนี้คืองอกแล้วนะงอกโตแล้วแต่มันออกดอกครับสุภะคือออกดอกแล้วกรรมะไม่จำเป็นต้องออกดอกนะครับแต่หมายถึงทำแล้วมันขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละแล้วก็ตัดตอนเลยแต่พอเป็นสุภะเนี่ยมันหมายถึงออกดอกครับออกดอกหมายความว่ามันเป็นนามธรรมคือโอกาสที่จะได้จากผู้ใหญ่สุภะคือผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือ โอกาสด้านการเงินมาหาเราด้วยช่องทางต่างๆแต่เราก็ยังต้องทำอยู่ดีต้องไปขอบคุณต้องไปวิ่งเต้น อยู่ดีแต่ก็ได้มานะครับการงานเนี้ยต้องเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่ได้เงินเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะครับสุดท้ายคือลาภะนี่คือผลละพอออกดอกเสร็จเป็นผลอันนี้คือนะอันนี้คือรูปธรรมแล้วนะอันนี้คือนามธรรมอันนี้คือรูปธรรมรูปธรรมหมายความว่าเช่นเราไปซื้อที่ที่หนึ่ง บังเอิญว่ามีเป็นสวนส้มแล้วสวนส้มนั้นน่ะกำลังออกดอก อ่ะรอไม่นานปุ๊บก็มีผลพอมีผลก็เอาผลเนี่ยไปขายได้อีกกำไรครับเข้าใจอย่างลาภะคือกำไรคือสิ่งที่งอกเงยลาภะคือสิ่งที่งอกเงยจำไว้ว่าภพ ลาภะเป็นภพที่ดีที่สุดในเรื่องของการเงิน คลิปแรกเนี่ยเป็นภพที่ดีก็คือภพพันธุแปลว่าความมั่นคงเรื่องการเงินเรียกว่าเงินก้อนหรืออสังหาส่วนอันเนี้ยเป็นภพที่หมายถึงความร่ำรวยกระดุมพระลาภะคือได้ลาภเป็นมันนี่นะครับเป็นเงิน สุภะยังต้องทำกัมมะยังต้องทำ อย่างอื่นก็ต้องทำแต่ถ้าไล่ลาภเป็นเงินคือเงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรคือสบายละแล้วก็ดอกเบี้ยลาภะคือดอกเบี้ยหมายถึงมันงอกเงยจากสิ่งที่เราฝากเอาไว้นะครับแต่ มันหมายถึงการงอกเงยอย่างอื่นได้ด้วยนะก็ไปทำเพิ่มเติมไปพูดง่ายว่าลาภะเหมือนที่ดินที่หนึ่งในดวงชะตาของเราที่มันอุดมสมบูรณ์แต่ลาภะต้องดีนะห้ามมีดาวเบียดเบียนนะครับ ผมอะดาวลาภะถูกเบียดเบียนแล้วไปตกภพเสียด้วยผมก็เลยเป็นคนไม่มีโชคไม่มีลาภหมายความว่า เป็นคนที่ต้องหาต้องทำเพราะดาวพุธเป็นเกษตรนะครับของผมดาวพุธเป็นเกษตรตรงเนี้ย แต่ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับกรรมะด้วยแล้วก็มีดาวหลายดวงที่กุมกันอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยมันก็เลยทำให้ มันต้องมีองค์ประกอบเยอะนะครับการงานผมก็เลยมาเกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารเนี่ยครับเพราะว่ามันได้ตำแหน่งที่ดีก็คือได้ผลจริงทำแล้วได้ดีนะครับ ไปกุมดาวการงานไปอยู่กุมดาวหลายดวงมันก็เลยทำให้มีข้อดีข้อเสียปะปนกันไปแล้วลาภะก็ไปภพเสียด้วยมันก็เลยทำให้ผมไม่มีโชคไม่มีลาภการกระทำก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำแล้วได้บ้างทำแล้วไม่ได้บ้างนะครับเพราะมันมีลาภะเสียดังนั้นเนี่ยก็นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องพิจารณาดีๆถ้าลาภะไม่ดีมันก็เหมือนกับที่ดินนั้นมันแห้งแล้งมันปลูกอะไรไม่ขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าต้องเหนื่อยหน่อยนะครับประมาณนี้ราชาโชคก็ไม่มี มีมหาจักรแต่ไม่มีราชาโชคก็ลำบากนี่แหละก็คือวิ่งเต้นไปได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าราชาโชคมีอย่างน้อยวิ่งเต้นแล้วมันได้แต่อันนี้วิ่งเต้นแล้วไม่ได้ลาภะก็ไม่ดีด้วยก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้นะครับการเงินก็มีปัญหาก็เลยทำให้ คือพูดง่ายว่าเป็นคนที่ดวงแย่เป็นดวงไม่ดีเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนอันนี้พูดตามดวงไม่ได้หมายถึง ดูถูกตัวเอง <coughs> ขออภัยครับไม่ได้หมายถึงดูถูกตัวเองนะ อ่ะจบต่อไปเรามาดูที่เรือนวินาศสุดท้ายอันนี้น่ากลัวนะกระดุมพระวินาศแต่พูดให้ใจชื้นก่อนมีข้อดีครับกระดุมพระวินาศคือได้ดีจากการทำออนไลน์นะครับเกี่ยวข้องกับออนไลน์จะได้ดี ไปหากินต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะดีเพราะวินาศเนี่ยแปลว่าแดนไกลไกลจากลัคนาเห็นไหมอยู่ภพสุดท้ายเลยครับไกลมากเห็นปะ ดังนั้นไปทางถิ่นแดนไกลจะมีความเจริญกระดุมพระวินาศเนี่ยข้อเสียมันมีเยอะเช่นเงินหาย ไอ้เงินเสียหายอันนี้เงินหายเลยหมายถึงว่า ขาดตกหล่นหาย กระดุมพระวินาศเนี่ยเก็บลืมมรณะเหมือนกันเก็บลืมนะครับเก็บยาวๆเก็บนานๆถ้าเก็บแบบสั้นๆแป๊บเดียวถอนแป๊บเดียวถอนเนี่ยพวกเนี้ยเต็มตัวเลยเจ๊ง วินาศคือเจ๊ง เพราะว่าอะไรวินาศคือสิ้นสุดไงก็คือพูดง่ายๆว่าเงินมันละลายหายไปหมดเพราะคุณเล่นเร็วเล่นเร็วไม่มีทางได้กำไรถ้าได้ตนุ ไม่ขอโทษกระดุมพระวินาศกระดุมพระวินาศคือความเสี่ยง อริมรณะวินาศคือความเสี่ยงเมื่อดาวการเงินเป็นสถิตหมายถึงความเสี่ยงมากคุณอยากเข้าทางเสี่ยงเสี่ยงเมื่อไหร่คุณเตรียมตัววินาศแต่ถ้าคุณ ไม่เสี่ยงใช้ระยะยาวเนี่ยมันมีสิทธิ์จะแบบ มันยังพอที่เราจะแบบรอจังหวะรอโอกาสที่เราจะได้อยู่มันยังมีโอกาสที่ยังมาถึงในอนาคตข้างหน้า นะครับ กระดุมพระวินาศบางคนบอกว่าอาจารย์มันจะมีเกณฑ์ล้มละลายหรือเปล่า คำว่าล้มละลายไปดูดาวเพิ่มเติมแต่มีสิทธิ์เป็นไปได้กระดุมพระวินาศคือตัวมันเอื้อให้กับการล้มละลายได้แต่ไม่ได้แปลว่า 100% หรือไม่ได้แปลว่าเอามาขึ้นชูข้างหน้าว่ามันล้มละลายไม่ใช่แต่ผมจะแปลชูหน้าว่ากระดุมพระวินาศคือการเสียเงินก้อนใหญ่หรือเรียกว่าหมดหน้าตักนะครับจำไว้ว่าถ้าไม่อยากล้มละลายเหลือก้อนสุดท้ายไว้ก้อนสุดท้ายคือทำอะไรแบ่งไว้อย่าลงหมดหน้าตัก ทุกอย่างต้องเหลือบางคนขายบ้านขายรถขายทุกสิ่งไปลงกับสิ่งนี้เพราะคิดว่ามันกำลังจะได้ แต่ปรากฏเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยดาวมฤตยูและดาวเกตมฤตยูกับดาวเกตเป็นดาวพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนเป็นดาวอาเพศหมายถึงอาเพศมันเข้าเรือนมรณะเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการไม่คงทนสภาพเดิมหมายถึงเหมือนจะได้ลาภแต่ลาภผลนั้นอาจจะมาด้วยความพลิกล็อกหมายความว่าได้โดยพลิกล็อกเสียเสียพลิกล็อกก็แปลว่ามัน มันกระทันหันน่ะพูดง่ายๆว่ามันอาจจะแบบพลิกเลยคือล้มละลายได้ดังนั้นเนี่ยถ้าทำอะไรด้วยความเสี่ยงมากก็มีสิทธิ์ล้มละลายได้แต่ทำอะไรด้วยความไม่ประมาทด้วยการเหลือก้อนสุดท้ายไว้อย่างน้อยก้อนสุดท้ายนั้นน่ะเอาไปประทังชีวิตที่เหลือก่อนที่จะได้งานหรืออะไรแบบเนี้ยที่มันยังเป็นก้อนสุดท้ายที่เรายังกินยังอยู่ได้อะเข้าใจไหมครับเอาไว้เหลือแบบนั้นไว้ทำอะไรเผื่อไว้ด้วยอย่าสุดตัวจริงๆไม่งั้นคุณมีสิทธิ์ล้มละลายได้อย่างที่กระดุมพระวินาศนั่นเองนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามบริจาคกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ